เร็วๆนี้นะครับพลได้ไปออกงานโชว์การทำอาหารนะครับซึ่งก็มีเชฟอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ทำของหวานขึ้นมานะครับไปยืนดูแล้วก็ลองชิมดูอร่อยครับก็เลยนำมาเปลี่ยนแปลงปรับรูปร่างจากเมนูที่เขาทำเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นมาอีกครับเมนูนี้มีชื่อว่าคุกกี้พิซซ่านูเทลล่าเฮเซลนัทครับ เมนูนี้นะครับมี step การทำที่ง่ายดายเหลือเกินนะฮะอ่ะเราก็จะมีเนยนะครับเราใส่เนยลงไปในโถผสมใส่นูเทลล่าครับผมบางคนอยากจะเปลี่ยนเป็น peanut butter ก็ทำได้นะฮะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครับ น้ำตาล ใช้หัวตีใบพัดนะครับผม ตีให้ส่วนประกอบทุกอย่างเข้ากันดีครับ ในระหว่างนี้นะครับผมเราก็จะใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสองฟองครับ ตอกใส่ชามเตรียมไว้เลย ในไข่ไก่นะครับใส่วานิลาลงไปหนึ่งช้อนชาครับแล้วค่อยๆใส่ไข่ลงไปทีละฟองครับ ฟองที่หนึ่ง แล้วก็ฟองที่สองครับ สำหรับรสชาติของนูเทลล่านะครับเขาก็จะเป็นช็อกโกแลตที่มีรสของฮาเซลนัทด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมจะทำให้รสช็อกโกแลตเข้มข้นขึ้นโดยการใส่ผงโกโก้ครับ และเราก็ยังมีช็อกโกแลตชิพด้วยนะฮะดูกันทีละตัวก่อนนะครับวันนี้สำหรับผงโกโก้ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นชนิดเข้มครับเพราะว่าเขาจะช่วยทำให้คุกกี้ของเราเนี่ยมีสีน้ำตาลในรูปแบบของช็อกโกแลตที่เข้มข้นขึ้นอีกนะครับแล้วต้องบอกว่าผงโกโก้ตัวนี้ผลิตจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีนะครับที่มาจากกาน่าด้วยนะครับตอนนี้ตวงออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ลงไปผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ตามด้วยเบกกิ้งโซดาครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือเราใส่ประมาณครึ่งช้อนชาหลังจากนั้นนะฮะง่ายๆครับเราก็ผสมให้เข้ากัน อ่าส่วนประกอบตรงนี้เนียนดีแล้วนะครับ ปิดครับผม อ่าเราใส่ของแห้งลงไป แล้วก็ ตีเบาๆครับเปิดเครื่องตีเบาๆที่สุดเลยครับ สำหรับ dark chocolate chip วันนี้ที่ผมใช้นะฮะจะเป็นเม็ดใหญ่ครับเพราะว่านอกจากส่วนหนึ่งที่ผมจะใส่ลงไปผสมกับตัวคุกกี้เลยนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะเอาแปะด้านบนให้เห็นชัดๆเป็นเม็ดๆนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ตวงออกมาแล้วนะครับวันนี้เราใช้ทั้งหมดแปดสิบกรัมครับนอกจากนั้นเราก็จะมีถั่วฮาเซลนัทด้วยนะฮะถั่วฮาเซลนัทวันนี้ที่ผมใช้เนี่ยจะต้องอบมาแล้วนะครับ ถ้าเผื่อสมมุติเรามีแบบดิบก็ขอให้เรานำไปอบก่อนอบเสร็จแล้วก็อย่าลืมลอกผิวด้านนอกออกด้วยนะฮะ แปดสิบกรัมเช่นเดียวกันเราจะนำออกมาครึ่งหนึ่งนะครับ บดหยาบๆครับผม สำหรับถั่วฮาเซลนัทเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นถั่วเม็ดเล็กที่ อุดมไปด้วยคุณค่ามากมายนะครับเขามีวิตามิน อี มีแคลเซียมมีธาตุเหล็กแล้วก็ยังโปรตีนสูงด้วยนะครับ นอกจากการที่เราเอามาประกอบในของหวานแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ยังสามารถนำมาทำอาหารคาวได้เยอะแยะมากมายด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีรสชาติที่อร่อยด้วยนะครับเอาละหยุดเดินเครื่องก่อนนะฮะ เราก็จะใส่เจ้าตัวนี้ลงไปครับช็อกโกแลตชิพใส่ลงไปครึ่งหนึ่งครับใส่ถั่วลงไปครับครึ่งหนึ่งผมใส่ตอนสุดท้ายเพราะว่าเราจะตีแค่เบาๆครับให้ส่วนประกอบกระจายทั่วดี เอาละพอส่วนประกอบกระจายทั่วดีใช้ได้แล้วครับผม ต้องบอกว่าเป็นคุกกี้สูตรที่ง่ายๆนะฮะ แล้วผมก็พยายามรวบขั้นตอนในการทำเนี่ยครับให้ไม่วุ่นวาย อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็ เกลี่ยตัวโดเนี่ยครับเราจะนำเข้าอบนะครับรอบแรกเนี่ยเราใช้เวลาอยู่ที่ประมาณแปดนาทีก่อนครับ อ่าละครับอ่าเราค่อยๆนำออกมานะครับเราก็จะเอาถั่วที่เหลือเนี่ยครับ ปักลงไปฮะ ช็อกโกแลตชิพครับ หลังจากนั้นนะฮะพลก็จะนำเข้าอบต่อครับอบต่ออีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเวลาหกนาทีครับ คุกกี้พิซซ่าสูตรนี้ไม่แตกต่างจากคุกกี้ทั่วไปครับเวลาที่เขาออกจากเตาอบเนี่ยเนื้อยังนุ่มอยู่ดังนั้นผมยังจะไม่เคลื่อนที่เขานะครับเราจะทิ้งไว้บนถาดนี้ครับประมาณสองนาทีครับ พอเขาเริ่มเย็นนะฮะ เราก็สามารถตัดเป็นชิ้นๆได้เลยครับ สำหรับคุกกี้พิซซ่านะฮะผมแนะนำครับว่าเรา อบแบบ undercook นิดหนึ่งได้นะครับเพราะว่าความอร่อยของเขามาจากเนื้อสัมผัสที่แบบว่า ยุ่มๆตรงตรงกลางนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของคุกกี้ที่มาในรูปแบบของพิซซ่านะครับลองจินตนาการนะฮะถ้าเกิดเราเสิร์ฟกับไอศครีมวานิลาเย็นๆสักลูกเนี่ยจะอร่อยแค่ไหนครับและนี่ก็คือคุกกี้พิซซ่านูเทลล่าเฮเซลนัทครับ และสำหรับแฟนๆ YouTube ที่รักในการทำอาหารไม่อยากพลาดเมนูดีๆในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับ Subscribe เลยครับ